สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวไลคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาแกงหน่อไม้ ตำพริกเลยเนาะ ตำพริกกับข้าวเบือ น้ำข้าวเบือ แกงกินตอนเที่ยงนะพี่น้อง พริกดิบเนาะ พริกดิบกับอันข้าวเบือ ผัดข้าวเบือมันบ่แห้งบ่ได้ ซื้อออกมาแต่น้ำ มันก็เลยแบบน้ำมันสิพง มันบ่สะเด็ดน้ำคักเนาะพี่น้อง ไปแห้งมาเข้ากันกับพริกดิบ หน่อไม้กะหน่อไม้สดเนาะ สิแกงมื้อนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยานางเนาะพี่น้อง น้ำยานางกะข้อยเยเองเนาะ เคี่ยวค่ะกะลี มีใบมัน ใบตอง ใบตองมาก่อนเนาะ ก็สิมีเห็ดเนาะ มีเห็ดแล้วก็มี เดี๋ยวล้างก่อน ล้างหน่อไม้ที่เราต้มเนาะ สิมีอันนี้เนาะพี่น้อง เขียดเนาะนี่ แกงหน่อไม้ใส่เขียดเนาะนี่ เขียดน้อย แล้วก็เห็ดเนาะ ทั้งลุ่มนี่ เดี๋ยวเราก็สิปรุงเลยเนาะ อันนี้คือกระเบือที่เราตำไว้ น้ำยานางก็เขียวๆ เนาะ ก็สิตองเนี่ยบ่ให้ใบมันลง เพราะว่าเราเสิร์ฟใบมันบ่หลาย บ่ออกเบิด ถอกน้ำ ให้มันลงแหน่จักหน่อย เบิ่งคือน้อยแต่บ่น้อยเนาะ ลงคือเก่า มื้อนี้บ่มีหมากอึใส่ เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย หมากอึข่อยนะ เนาะ ต่อมาก็สิกำปรุง เดี๋ยวไปเฮาสิปรุงเนาะ แต่ว่าเฮามีบักพริกหล่อเนาะพี่น้องนี่ เฮาสิป่อนพริกหล่อลงไป พริกดิบเนาะ ป่อนดิบ ผู้ใดอันอยากกินเผ็ดก็กินเนาะ ป่อนหล่อให้มันเผ็ดๆ เพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่เผ็ด ต่อมาเฮาก็จะปรุงแป้งนัวเนาะพี่น้อง มีเขียดเนาะ ถ้าหม้อพดเฮาจั่งเอาปลาแดกลง เพราะว่าปลาแดกเฮาค่ะบ่มีน้ำ เดี๋ยวตักให้ออกก่อนเนาะ นี่ปลาแดกเนาะ ตองปลาแดกลงไปเลย หม้อพดเลย สูตรเก่าสูตรเดิมเนาะพี่น้อง ปลาแดกบ่มีน้ำ ก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้ โอ้ เสียงหม้อปวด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 เนาะ คักอีหลี แล้วก็ได้กลิ่นหอมๆ ขึ้นมาได้ แต่ว่าเฮาบ่มีผักคามื้อนี้เนาะ ติดก้นหม้อได้นะ ตอนรอ หอมเด้ ใส่เกลือกับน้ำตาลเนาะหน่อยหนึ่ง ที่สำคัญนี่ แกงหน่อไม้บ่ปะน้ำตาลเนาะพี่น้อง ใส่น้อยหนึ่ง มีเขียดเนาะนี่ เสิร์ชขึ้นไปก็เห็นแต่ต้นเขียด แกงหน่อไม้ใส่เขียดน้อยเนาะพี่น้อง มีเห็ดกระแตนนำเนาะ ต่อมาเราก็ใส่ผักขะแยงแห้งเนาะพี่น้อง สุกแล้วบัดนี้ ใส่ผักขะแยงแห้งลงไป ถ้าบ่มีผักขะแยงสดเนาะ ผักข่าก็บ่มี ผักขะแยงเฮาก็ยังน้อย ป้าผักขะแยงอันออกกลิ่นก็น้อยๆหนึ่ง แล้วเฮาก็สิปรุงบัดนี้ โคตรคักอีหลี หอมหอม นี่เนาะ เดี๋ยวสิแกงเขียดให้เบิ่ง มันมีตอนเขียดเนาะพี่น้อง นี่ แซ่บๆ พี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ กินเที่ยงเนาะพี่น้อง
หุงข้าวเนาะ กินข้าวเจ้ากับแกงหน่อไม้เนาะ เข้ากันปานหยังเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อ แซ่บๆ เนาะ แกงหน่อไม้ตอนเที่ยง
คลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้ก็เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจสไลด์คลิปต่อไปเด้อ